ตอนนี้นะครับ มาดูลิงที่สวนคุณปู่
หาดูยากนะ
หาดูยาก เบนซ์ที่นี่ที่ไหนนะ
ที่ดบ
ดบไหนอ่ะ
ไม่บอก
ที่นี่ที่สวนคุณปู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครสนใจมาก็มาเที่ยวได้ ลิง มีเล้าไก่ <laughs> มาได้ไงวะ กันกระสือครับผมกระสือกลัว ก็รอบๆประมาณนี้ เชิญ